สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมา รีวิวโกเคทซึนะครับ ว่าสกิลมันโหดดีหรือไม่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ด้วยการลงเรียลไทม์ให้ดูเลยนะครับ ไปครับ แล้วก็ไปลองกันเลยนะครับ ถามว่าสกิลแรงไหมพี่ลองใช้ดูก็แรงนะครับ แต่เมื่อกี้ที่พี่เจอรู้สึกจะเจอสายเติมครับ แม่งมีโกเคทซึเหมือนกูเลยครับ <laughs> เหนื่อยครับบอกคำเดียว ครับ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวดู ถ้าเจอกับคนธรรมดาผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อ๋อมีโกเคทซึเหมือนกันนะครับ
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
ของเขาก็แรงเหมือนกันนะครับ ยอมแพ้เลยครับ <laughs> อย่างไวเลยครับ โอเคครับ เราก็ไปลองอีกสองทีนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่ลองแค่หกที พอดีพี่ลืมกดบันทึกไปพอดี อืม ต้องมันให้ครบคอสินะ รู้สึกจะมีคนมีโกเคทซึเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม ค่อนข้างเยอะ นี่ใช้อันตินำไปนะครับ รู้สึกทีเดียวน่าจะหายเลยนะครับ พี่ว่า
俺様のアシッドブレスで
เขากะจะเล่นสายกันก่อนเดี๋ยวพี่ว่าโดนไปคงจะหายก่อนนะครับ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
โดนสตันนี่น่าจะจบแล้วครับ ทีมเขา ยอมเลยนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ว่าถ้าเจอกับพวกธรรมดาไม่ได้สายเติมสปีดหลังนี่ผลลัพธ์เป็นไงนะครับ โหดอยู่นะครับ โอ้สายเติมแน่นอนมีตัวเนี้ย <laughs> ชัดเจน จบเกมเจอของหนักแล้วมั้งเนี่ย บอกว่าเวลาดวลดูที่ ไอ้นี่อย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องดูที่ไอ้นี่ด้วยครับ ดูที่คะแนนอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะบางคนเขาสายเติมเขาคะแนนน้อยกว่าก็จริงครับแต่มันโหดอยู่นะ ครับ งานเขาได้ speed ก่อนด้วยนะครับ
受けてみろ、絶技。見くびるなよ。
俺様の足のプレスで溶けてなくなるがいい。
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ลาขาดนะครับสายเติม โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวโกเคทซึนะครับใครคิดเห็นกันว่ายังไงครับว่าน่าสุ่มไหมครับอืมอันนี้ก็น่าจะรีวิวให้ดูกันแล้วโน้สกิลมันค่อนข้างแรงนะครับ ครับ คือถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้า ใครอยากให้พี่ทำเกมอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทสรุปหรืออะไรก็ตามแต่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์กันทุกวันอยู่แล้วแหละ ส่วนอืมเดี๋ยวนะพี่ขอพูดอะไรหน่อย ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ทำคลิป Into the Dead สองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์อะไรใหม่ๆมานะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ไม่รู้นะคนติดตามวันพันจะงงไหมเนี่ยโอเคโอเคไม่ว่ากันโอเคครับยังไงวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าน่าคุ้มค่ากับการสุ่มไหมครับนี่ก็พี่ก็เอามาทดลองให้ดูเลยนะครับสดๆกันเลยเรียลไทม์ สองตาแรกนี่พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เจอสายเติมแบบเต็มๆอะครับคือแม่งมีคิงมีคิงตัดคอนี่ก็พี่ก็จบเหมือนกันครับแล้วมีโกเคทซึเหมือนพี่อะครับ แต่เห็นไหมครับถ้าเราเล่นแล้วเจอทีมฝ่ายตรงข้ามไม่มีโกเคทซึนะครับผลลัพธ์เป็นไงครับก็คือแตกเลยนะครับเตะค่อนข้างแรงนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอตัดคลิปจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ